สวัสดีครับ ผมนัดปั่นไปแดกไปนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะผมก็อยู่ตรงคลองมหาสวัสดิ์นะครับ เนี่ยก็ไม่ได้วิ่งคลองนี้มาเนิ่นนานนะ ก็ตรงนี้มันก็จะใกล้จะสุดสายของคลองแล้วนะฮะ ข้างหน้าก็จะมีประตูน้ำก่อนเข้าแม่น้ำท่าจีน ก็วันนี้นะครับผมก็จะไปวัดลานตากฟ้านะฮะ ก็จะเลาะไปตรงแม่น้ำท่าจีน แล้วก็จะข้ามสะพานไปจะไปกิน ร้านริมบึงบัวร้านหนึ่งนะครับ ที่มีพี่ปั่นจักรยานกลุ่มตลิ่งชันเขาแนะนำมานะฮะ ก็พี่คนนี้เขาก็แนะนำผมมาหลายคลิปแล้วแต่เขาไม่ประสงค์จะออกนามนะครับนะ ก็ผมไม่ได้มาแถวนครชัยศรีนี่นานนะ คลิปสุดท้ายก็เป็นปีแล้วมั้งนะ ที่ไปกินส้มตำใช่ไหมร้านตู่ส้มตำก็เส้นก่อนขึ้นสะพานไปตลาดท่านา ก็วันนี้ก็จะมาปั่นล่อนแถวๆนี้แหละครับนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปวัดลานตากฟ้ากันนะครับ โอเคไปกัน เนี่ยสะพานไม้มันต้องสร้างอย่างนี้มาถึงแข็งแรงโอเค ผมไปเจอบางสะพานโอ้ยน่ากลัว นะ ก็เดี๋ยวเราก็จะตรงไปเลยฮะนะ ไปตรง อ่าเขาเรียกอะไรอะสถานีสูบน้ำคลองพระพิมลนะแล้วก็จะ ไปที่วัดลานตากฟ้ากัน คลองมหาสวัสดิ์นะครับ สมัยก่อนผมมาบ่อยนะฮะ นะ จนมีอยู่ช่วงหนึ่งผมมาโคตรถี่ก็คลองมหาสวัสดิ์เนี่ยมันเป็นคลองที่ ขี่สนุกคลองหนึ่งนะครับนะ ไม่ค่อยมีรถ นอกจากไม่ค่อยมีรถแล้ว ยังเป็นทางตรงๆนะครับนะคือเป็นทางตรงๆตั้งแต่ตรงวัดศรีประวัตินะนะฮะ ตรงมาถึงเนี่ยนะครับแม่น้ำท่าจีนเลย ก็ถือว่าเป็นทางที่ยาวมากนะครับแล้วรถไม่ค่อยมีขี่สนุก ก็วันนี้ ออกมาเช้านะครับนะ แต่ไม่ได้ขี่มานั่งรถไฟมา เดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับนะ ที่จะขี่ตรงจากบ้านมาทีเดียวนะฮะ นั่งรถไฟมาง่ายกว่า แล้วเราก็ลงจากสถานีแล้วก็เที่ยว ไปตามจุดต่างๆง่ายกว่านะครับไม่เปลืองแรงที่ต้องขี่มานะฮะ อย่างที่บอกนะครับผมต้องซื้อรถพับสักทีแล้ว เพราะว่ารถไฟมาเนี่ยนะ หกบาทนะครับนะลงคลองมหาสวัสดิ์นั่งรถหลังสวนมาเนี่ย แต่ไอ้ค่าจักรยานเนี่ยเก้าสิบบาทเหมือนเดิมนะฮะ เขาน่าจะคิดเป็นระยะทางนะแบบ มาตรงเนี้ยใกล้ๆอะสักสามสิบบาทก็พอ รอเก้าสิบบาทนะฮะ ไม่ว่าลง คลองมหาสวัสดิ์ หรือลงสถานีหลังสวนนะครับค่ารถไฟเก้าสิบบาทนะ แต่ขากลับนะครับผมถ่ายอะไรเสร็จแล้วผมก็ขี่กลับ นะครับนะ เพราะว่า อ่าเนี่ยมันตอนเช้าใช่ไหม สมมติว่าผมถ่ายสักสองคลิปเนี่ยนะ เต็มที่เสร็จก็ไม่เกินสิบโมงหรอก แต่ผมไม่อยากนั่งแก่วจนถึงสี่ห้าโมงเย็นไง เพราะว่ารถน้ำตกกับรถ หลังสวนมันจะเข้าสถานีแถวเนี้ยประมาณเนี้ยสี่ห้าโมงเย็นไงแล้วถ่ายเสร็จก็ขี่กลับท่าจีนนี่เองนะ อย่างน้อยการขี่กลับก็ ถือว่ากลับอย่างเดียวสมัยก่อนนะครับนะ ทั้งไปทั้งกลับนะครับขี่มาท่าจีนเนี่ย ไม่รู้จะขี่มาทำหอกอะไร <laughs> นะ นั่งรถไฟ ง่ายๆเลยแต่บอกเสียค่ารถไฟเก้าสิบบาทใช่ไหม แต่ปั่นมาเนี่ยเดี๋ยวก็ซื้อน้ำซื้อหนมนะครับเจอเซเว่นก็ ซื้อไอ้นี่กินแซนด์วิชกินอย่างเงี้ย นะฮะ ก็พอกัน <laughs> ก็เส้นนี้มันก็จะตรงไปถึงประตูน้ำนะ ประตูน้ำคลองพระพิมลนะ แล้วก็จะเลาะไปพอเข้าหน้าหนาวนี่มันก็ดีมากเลยนะ นะฮะ มันดีตรงที่ว่าอากาศมันไม่ร้อนแล้วแบบว่าได้กลิ่นแบบไอธรรมชาติใช่ไหม อ๋อไอสะพานนี่เอง รถพ่วงมันโคตรเยอะเลย ตรงไปนะฮะ คลองพระพิมล นะครับ ตอนเช้ารถพ่วงคนไม่ค่อยวิ่งมั้ง อ่าตรงไป อย่างน้อยตรงนี้ก็ <laughs> ดีกว่าวิ่งเส้นศาลายาแล้วกันนะครับนะ ไปขี่ไปนิดนึงก็ถึงแล้ววัดลานตากฟ้า เนี่ยเห็นไหมบอกแล้ว รถบรรทุกมันจะเยอะ รถพ่วงก็แยะนะตรงนี้ โอเค หมดโค้งนี้ก็น่าจะเข้าแม่น้ำท่าจีนละ เพราะไอ้เลี้ยวซ้ายเนี่ยประตูน้ำพระพิมลนะ นี่ไงโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาพระพิมล ข้างในประตูน้ำใหญ่นะครับ ก็คือจะมีประตูน้ำกั้นแม่น้ำท่าจีน ส่งน้ำเข้าคลองมหาสวัสดิ์นะฮะ แล้วก็ไปตามทาง เนี่ยเส้นนี้ก็เลาะท่าจีนละ นะครับผม ขี่จนแผนที่อยู่ในหัวหมดแล้วนะฮะ นครปฐมจริงๆมีอีกเยอะนะที่ผมยังไม่ได้ไปเนี่ยอย่างขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปตามแม่น้ำท่าจีนเนี่ยนะ ก็จะมีอีกหลายที่นะ มันมีอะไรอ่ะวูดแลนด์อย่างเงี้ยนะ ผมไม่แน่ใจอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น หรือตรงเนี้ยขึ้นไปได้ถึงนู่นนะวัดบางพระนะฮะ ไปลำพญาก็ไปได้นะครับนะ เอ๊ะพูดถึงลำพญาผมเคยถ่ายไปยังนะผมจำไม่ได้อะ แต่ผมเคยไปนะแต่ผมจำไม่ได้ว่าผมถ่ายไปแล้วหรือยัง เออถ้ายังไม่เคยถ่ายเดี๋ยววันหลังไปก็ได้ ผมคลับคล้ายคลับคาว่าเหมือนยังไม่ได้ถ่ายนะแต่ผมเคยไปแค่นั้นเอง เขาจุดพลุไล่นกกันฮะ พวกร้านริมทางก็น่ากินนะ ร้านกาแฟสดนี่ขึ้นเต็มเลย คือไปที่ไหนก็มีอ่ะนะ เนี่ยขี่ไปลำพญายี่สิบโลนะฮะ แต่ถ้าจะขี่ไปจริงๆไม่แนะนำเส้นนี้นะ ให้วิ่งเส้นคลองโยงดีกว่า ไอ้เหี้ยรถควันโคตรดำเลยรถบรรทุกคันเนี้ย <laughs> มาเข้าไป โรงเรียนวัดลานตากฟ้า นี่มีประวัติด้วยนะฮะ โอ้ประวัติยาวจัง โอ้วัดสมัยกรุงศรีเลยนะ มีศิลปะอู่ทอง โอเคเข้าไปดูหน่อย นะถ้าเขาเปิดนะ เหมือนพระอุโบสถปิดอยู่นะฮะ เข้ามาดูตรงนี้ได้ไหม ดูเขาล็อกหรือเปล่านะ ล็อก นะครับ หลวงปู่พระมหาฟักนะฮะ พระอุโบสถก็ปิดนะฮะ งั้นไปดูตรงริมน้ำกันดีกว่า โอเค ริมน้ำวัดลานตากฟ้านะ อืมก็สวยดีนะ ตอนเช้าๆอย่างนี้นะครับ นี่คือแม่น้ำท่าจีนนะฮะ ฝั่งตรงข้ามครับวัดสำโรงนะฮะ โน่นนะเราจะไปข้ามสะพานตรงนู้นกันนะฮะ ร้านที่เราจะไปกินอีกไม่ไกลประมาณ สามสี่ โลก็แม่น้ำท่าจีนนะครับ แต่ตรงท่าตรงวัดนี้ก็เป็นอะไรที่ชิลดีนะฮะ สบายๆนะครับ ที่จริงจังหวัดนครปฐมนะครับก็เป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวจังหวัดหนึ่งนะฮะ ก็ยังมีอีกหลายที่มากนะครับที่ผมยังไม่ไปนะฮะ ก็คือผมยังไม่ปลุเท่านนท์แล้วกันนะฮะถ้านนท์นี่ชี้ไปตรงไหนก็คือไปหมดแล้วแหละ ก็ต่อไปนี้นะครับนครปฐมเอ่ยราชบุรีเอ่ยอยุธยา ปราจีน ฉะเชิงเทรานะฮะ ต่อไปนี้ครับคลิปจะเพียบแล้วครับนะเพราะว่าตอนนี้ผมมาเล่นคอนเทนต์ที่นั่งรถไฟไปแล้วครับนะไม่ขี่จากบ้านแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเริ่มสตาร์ทขี่จากบ้านเต็มที่ผมก็ไปได้แค่นี้นะครับคือแม่น้ำท่าจีนนะฮะ คือไปกลับผมเต็มกลืนแล้วนะบ้านผมอยู่บางลำพูนะเอาจริงๆอย่างที่เคยบอกผมไม่ใช่พวกขาแข็งนะครับแบบวิ่งได้ทะลุแปดสิบหรือร้อยโลต่อวันนะครับนะคือทำคลิปเนี่ยนะ ผมก็จะไม่ค่อยไปไกลเกินสามสิบกิโลจากจุดที่เริ่มต้นสักเท่าไหร่หรอกนะเพราะไปกลับมันก็หกสิบใช่ไหมล่ะ ก็ถ้าสามสิบกิโลนะครับถ้าเริ่มจากบ้านผมนะครับขึ้นเหนือนะฮะ ขึ้นเหนือก็แค่ปากเกร็ดแล้วมาทางนี้นะครับคือตะวันตกตะวันตกเต็มที่ก็อย่างที่บอกท่าจีนตะวันออกเต็มที่ก็แค่รามนะฮะ ลาดกระบังนะครับ แล้วก็ลงใต้เต็มที่ก็วัดสาขา แต่ไอ้วัดสาขานี่ไม่ได้ล้อเล่นนะครับนะวัดสาขาน่าจะล่อไปสี่สิบห้ากิโลอะนะเกือบเกือบห้าสิบอะไปกลับนี่ก็ แปดสิบนะครับมีแปดสิบ ก็มาลงตามสถานีดีกว่านะฮะแค่ดูเวลาแล้วแค่กลับให้ทันนะครับขี่ไปไม่เกินยี่สิบกิโลนะครับแล้วก็กลับไม่เกินยี่สิบกิโล ก็ลงสถานีไหนก็ได้นะตามเส้นแนวรถไฟนะครับ ตอนนี้ผมก็มี list ไว้แล้วว่า ขบวนไหนสายไหนที่เอาจักรยานขึ้นได้นะครับนะ ทำแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าพื้นที่ในการถ่ายมันจะได้กว้างขึ้นนะครับนะ เพราะอย่างที่บอกถ้าเริ่มจากบ้านนะครับนะจิ้มไปตรงไหนก็ไปหมดแล้วนะฮะยิ่งนนท์นี่โอ้ผมไม่รู้จะไปไหนจริงๆครับนนทบุรีก็เดี๋ยวซื้อรถพับก่อนครับคราวนี้สบายนั่งรถไฟสายไหนก็ได้นะครับนะ ถ้าผมมีรถพับอย่างที่บอกนะครับนะอย่างมาวันนี้ผมจะเสียแค่หกบาทนะครับ แต่วันนี้ผมต้องเสียเก้าสิบหกบาทเพราะค่าเอาจักรยานขึ้นเก้าสิบบาทนะฮะ รถพับนี่เดี๋ยวขากลับถ้าผมผ่านร้านกำนันจักรยานเดี๋ยวแวะดูหน่อยก็ได้นะฮะ ดูราคาเอาไว้นะครับ โอเคครับหิวแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ โอเคครับวัดลานตากฟ้าก็ ไม่มีอะไร <laughs> เท่าไหร่ งั้นก็ไปกันต่อเลยนะ
จากนั้นแล้วเราถึงจะมาบรรยายการกำเนิดเกิดก่อของบุคคลธรรมดา
ตลาดลำพญายี่สิบสองโล นี่สะพานคลองโยงเนี่ย ข้ามมา อ่าทุ่งนา สวยนะ ไอ้วัดห้วยพลูนี่เขาก็ว่าสวยนะ อ่าเลี้ยว ตรงนี้ข้ามไปวัดสำโรงได้นะฮะ บ้านตลาดห้วยพลู เออน่าไปเหมือนกันนะ เอาไว้วันหลังตอนนี้ก็เก็บรายละเอียดไว้ก่อนนะฮะ ผมไม่เคยเข้ามาเส้นตรงนี้ก่อนมาก่อนนะครับเนี่ยเพราะอย่างที่บอกนะครับบางที เราจะได้ไปที่ใหม่ๆจากการอ่านป้ายเหมือนกันนะ นี่ข้ามแม่น้ำท่าจีนนะ เราวิ่งบนฟุตบาทดีกว่านะฮะ เพราะตรงนี้บางทีไม่มีสิบล้อวิ่ง นะครับ โอเคไปตามถนนก่อน นะฮะ อ๋อ ตรงไปบางเลน เราก็ต้องไปตรงตามป้ายนครชัยศรี ถ้าเราไม่เข้าบางเลนนะ ไปบ้านห้วยพลูห้ากิโล ตรงไปตามทางนี้เลยเนาะ อ่ะใกล้ถึงละ นะฮะ แยกหน้าเลี้ยวขวามั้ง รอรถขนดินแป๊บนะฮะ ถมดินกันนะ อันนี้ซ้ายหรือขวาวะ โอเค ไปทางนี้เนาะ ไกลละแยกสุดท้ายแล้วเนี่ย ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่ร้อนเพราะนี่หน้าหนาว นะ นี่ตรงนี้ ปลูกดอกมะลิกันนะฮะ ตอนนั้นผมขี่ไปไหนอะ เอ่อทุ่งบัวแดงใช่ไหม ผมก็เห็นเอ๊ะดอกอะไรอ๋อดอกมะลิ เนี่ยคนไม่เคยเห็นต้นมะลิเนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะ ต้นมะลิ ไม่รู้แยกไหนอะ โอเค สวนมะลิไว้สวยว่ะ สวยนะ แต่มันไม่ได้โชว์กลิ่นอะไรออกมานะ แต่สวยอะนะครับ อืมได้กลิ่นแล้วหอม นี่ปลูกดอกมะลิกันนะฮะ ส่วนฝั่งนู้นนาข้าว นะ ขี่เพลินดิ นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงนะฮะ ไม่รู้ร้านอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะ ขี่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเจอก็เจอเองแหละนะครับ ทุ่งนาเยอะนะนครปฐม พอๆอยุธยาเลย จริงๆคนไทยเราปลูกข้าวกันเยอะนะฮะผมไปทุกจังหวัดเห็นมีปลูกข้าวกันหมดนะครับ นะฮะไม่ว่าจังหวัดอะไรก็ตามนะครับ จะไม่ให้เยอะได้ไง คนไทยเรากินข้าวเป็นหลักนะ ก็ต้องปลูกเลี้ยงคน เจ็ดสิบล้านคนนะนะไม่นับส่งออกเนอะ นี่มะลิ สวยว่ะชอบ นี่ไงใช่แล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยว นาบัว นี่ถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวนาบัว นะฮะ ว้าวสวยจริงๆนะฮะ อยู่ริมสระบัวจริงๆเนี่ย นะครับ มา เดินเข้าไปสั่งข้างใน ร้านก็ อยู่ทางไปนครชัยศรีนะฮะ ร้านกว้างอยู่นะ นะครับ อยู่ในสวนบัวจริงๆอ่ะ นะฮะ ว้าว นี่ครับ โอ้โห ร้าน โคตรเจ๋งอ่ะนะครับ นี่เดินไปได้ อยู่ในนาบัวจริงๆเลย นะครับ ว้าว นะฮะ ไม้ไผ่ก็แข็งแรงอยู่นะฮะ ถึงผมตัวค่อนข้างหนัก อือหือ นี่ครับ เตี๋ยวนาบัวนะฮะ ว้าว สวยมากเลยครับ โอเค เขามาเสิร์ฟแล้วเนี่ย นะฮะ นี่ผมสั่งอะไรไปบ้างวะเนี่ย งั้นเรามากินกันเลย วันนี้นะครับ มากินร้านเตี๋ยวนาบัวนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับ มีพี่คนหนึ่งจากกลุ่มตลิ่งชันเขาแนะนำมานะฮะ ก็พี่คนนี้แนะนำผมมาหลายคลิปแล้วนะ อย่างน้อยคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สี่ที่เขาแนะนำร้านมา ก็เขา inbox เข้ามาใน Facebook ผมนะฮะ บอกว่า อ่า คุณนัทลองมาแถวนครชัยศรีจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวนาบัวอยู่ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะฮะ ก็ผมก็ถามว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เขาบอกอ่าวิ่งมา ทางวัดศรีมหาโพธิ์นะฮะ ทางไปวัดศรีมหาโพธิ์ ก็มาได้หลายทางนะครับ มาจาก วัดกลางคูเวียงก็ได้ มาจากวัดลานตากฟ้าก็ได้นะฮะ ก็ร้านนี้อย่างที่เห็นนะครับ ก็เป็นร้านชิลๆริมคลองสะบัวนะฮะ ก็คราวก่อนนะครับ เคยไปบ้านโป่งนะครับนะ กะจะไปหาคาเฟ่ริมบึงบัวแบบนี้นะฮะ ที่สระบัวมหาปทุม แต่ไปแล้วไม่เจอหาอะไรเจอแต่บ่อบัวเปล่าๆนะครับนะ แต่อยู่ดีๆก็พี่เขาก็แนะนำมาครับร้านนี้นะ ผมก็เออน่าสนใจดีนะฮะ ก็เลยมา บางทีพวกคอนเทนต์เนี่ยผมก็ไม่ได้รู้จักใครหรอกนะฮะ บางทีผมก็รู้จักแฟนรายการเนี่ยฮะ คนนู้นคนนี้แนะนำมานะครับนะ อ่ะ สั่งมาสองอย่างครับนะ ก็ร้านนี้จะมีอาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนะฮะ อันนี้คั่วไก่นะครับนะ ผมจะกินไอ้นี่ก่อนนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะฮะ แล้วนี่จะใช้สูตรนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นน้ำแดงนะครับ สูตรนี้นะครับ ได้มาจากแถวมหาชัย นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง ความจริงก็คือก๋วยเตี๋ยวใส่ซอสพริกนั่นแหละ อ่ะ ใส่ลงไป นะครับ เขาบอกสูตรนี้ อ่า ถ้าข้ามไปฝั่งลาวหรือหนองคายเขาจะนิยมกินกันนะฮะ อ่ะ คลุกก่อน อ่า ลองชิมเส้นกันก่อนนะฮะ ก็อร่อยเลยครับร้านนี้ นะ หมูตุ๋น อืมหมูตุ๋นร้านนี้อร่อยฮะ อืม เมนูที่เขานำเสนอของร้านนี้อีกเมนูก็คือคั่วไก่นะครับ นะ ก็ดูคั่วไก่คั่วน่ากินดีเหมือนกันนะฮะ นี่ ว้าว อ๋อคั่วไก่นี่อร่อยนะครับ คือไข่อยู่กับเส้นแบบเนี้ยอืม แล้วต้องเติมซอสพริกหน่อยฮะ อย่างนี้ เส้นคั่วกับไข่ครับ ร้านนี้ทำอร่อย เนี่ยดูสิครับ ไข่กับเส้นนี่เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยอะ แล้วดูไก่ของร้านนี้ครับสีน่ากินเชียว อืม อืม ไก่นุ่มดีฮะ เหมือนเป็นไก่ที่เขาหมักเอาไว้แล้วก็มาผัด นะครับ คั่วไก่เขาใส่แบบเกี๊ยวกรอบมาด้วยนะ มันจะมี texture ของความกรอบ นะฮะ นี่ใส่เกี๊ยวกรอบเข้ามาหน่อยนะฮะ อืม อร่อยใช้ได้ แล้วนี่หมึกฮะ อืม เป็นหมึกกรอบ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ อ่าวิวดีจังฮะ นี่มานั่งแบบว่า เอ่อเอื่อยๆเรื่อยๆได้เลยนะฮะ เห็นไหมวิวสวยมาก โอเคครับก็กินอิ่มแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดีกว่านะครับก็ถ้าเกิดหากชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะกด subscribe ให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ